Doors อาจจะ collab กับ Pleasure และ Pleasure อาจจะ collab กับ Grace ขอขอบคุณข้อมูลจากช่อง Shader Ball ก่อนอื่นขอดอกจันตัวใหญ่ๆไว้ก่อนว่าข้อมูลในคลิปอาจจะไม่ใช่ของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่เรารู้กันว่าในเกม Doors เราสามารถซื้อ game pass ของ Knob ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นสกุลเงินในเกม แต่ไม่กี่วันก่อนได้มีการเพิ่ม game pass สกุลเงินแบบใหม่ที่เรียกว่า Kroners พร้อมกับแนบภาพเหรียญสีเทาๆและ Kroners ก็คือสกุลเงินอันเดียวกันกับของ Pleasure แต่ สองเกมจะ collab เลยไหมมันก็ยังไม่เชิงเท่าไหร่เพราะคุณเชด้าได้มีการโชว์หนึ่งในทวิตของ L Splash แสดงให้เห็นว่าผู้พัฒนาเขาไม่ได้มีความสนใจในการ collab กันมากเพราะมันไม่ได้เปลี่ยนตัวเกมอะไรขนาดนั้น ซึ่งก็เป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นแค่ placeholder เฉยๆ ยังไม่ใช่อะไรสักอย่างที่จะการันตีว่าทั้งสองเกมจะ collab กันเลย ถ้าสังเกตจากการที่ปริมาณของมันน้อยกว่า Knob แต่ราคา Robux ยังเท่ากับการซื้อ Knob คุณเชด้าเลยตั้งทฤษฎีว่าสกุลเงินอันนี้จะต้องได้ยากกว่า Knob แน่ๆ และนั่นคือความสัมพันธ์ของ Doors และ Pleasure ต่อมาเป็นความสัมพันธ์ของ Pleasure กับ Grace ซึ่งอันนี้มีโอกาสที่จะ collab กันจริงๆสูงกว่าของ Doors อีก เพราะรอบนี้เป็นรูปแบบของ badge หรือรางวัลความสำเร็จ นั่นก็คือ badge ที่ชื่อ Will You Wake Up Tomorrow พร้อมกับแนบภาพโดเซอร์และคำอธิบายที่เขียนว่าหนีจาก Black Sun โดยที่เปิดให้ปีศาจจาก Grace ทำงาน เมื่อผ่านจะได้รางวัลเป็น skin แบบใหม่ด้วย และอีกหลักฐานคือทวิตของผู้พัฒนา Pleasure ที่มีการแนบภาพโดเซอร์ในเกม Pleasure พร้อมกับคำอธิบายว่าออกไปจากหน้าจอกูไอเวน